โอ้ย รถติดมากเลยอ่ะพี่ลิเดียวันเนี้ย
哦，真的，我看到路上全是车，太可怕了。嗯，哎，开学，你们有开学典礼吗？
มีค่ะก็จะมีผู้อำนวยการขึ้นเวทีมาพูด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 เอ๊ะ
嗯，
เดี๋ยวเป็นช่วยค่ะ
真的好渴，我打了半天都打不开，
มันเปิดไม่ออกทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
怎么那么难呢？
ได้แล้วค่ะ
啊，谢谢谢谢。
เปิดร้าน
开店，
เปิดเรียน
开学。
Welcome to A C U Pay Chinese Room.
โอ้ย รถติดมากเลยอ่ะพี่ลิเดียวันเนี้ย
哦，真的，我看到路上全是车，太可怕了。
อืมเป็นเกือบสายแล้วด้วย
嗯，那是为什么呢？今天为什么突然会堵车？
อืมน่าจะเป็นเพราะวันนี้เปิดเทอมวันแรกมั้งคะเด็กนักเรียนก็เลยรีบไปเรียนกัน
嗯，哎，开学，你们有开学典礼吗？
มีค่ะก็จะมีผู้อำนวยการขึ้นเวทีมาพูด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 เอ๊ะ
嗯，
เดี๋ยวเป็นช่วยค่ะ
真的好渴，我打了半天都打不开，
มันเปิดไม่ออกทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
怎么那么难呢？
ได้แล้วค่ะ
啊，谢谢谢谢。
เอ๊ะเรายังไม่เคยสอนคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าเปิดกันเลยนี่คะงั้นวันนี้เรามาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าเปิดกันดีกว่าค่ะ
好好，
จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
嗯，那我们开始吧。
เปิดร้านเปิดร้าน
开店，开店，
เปิดกิจการเปิดกิจการ
开业，开业，
พิธีเปิดพิธีเปิด
开幕式，开幕式，
เปิดเรียนเปิดเรียน
开学，开学，
เปิดประเทศเปิดประเทศ
开放，开放，
เปิดการแข่งขันเปิดการแข่งขัน
开赛，开赛，
เปิดสงครามเปิดสงคราม
开战，开战，
เปิดหลักสูตรเปิดหลักสูตร
开设，开设，
เปิดทางเปิดทาง
开路，开路，
เริ่มต้นเริ่มต้น
开始，开始。
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคำศัพท์ใน อี พี นี้จำกันได้หรือยังเอ่ยเพื่อนๆลองไปฝึกกันเยอะๆนะคะฝึกบ่อยๆรับรองว่าจำได้แน่นอนและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเรียนรู้คำศัพท์ไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเจอกัน อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย